ในที่สุดก็ได้พูดถึงเกมนี้สักที ก่อนอื่นผมก็ขออธิบายก่อนว่าผมตั้งใจที่จะทำคลิปพูดถึงเกมนี้ตั้งแต่ตอนที่มันเปิดตัวแล้ว แต่เนื่องจากตอนนั้น PC ผมมันกากก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้มี PS5 แล้ว แล้วก็ได้ Platinum Trophy ด้วย สวัสดีครับ ผมเอง It's Me หิไม่ขาด ขอเชิญพบกับ Zenless Zone Zero 2.0 เราจะได้รับบทเป็น Weiss และ Belle พี่น้อง proxy ในตำนานที่ใช้นามแฝงว่าเฟทอน แต่แล้ววันหนึ่งเฟทอนก็ได้ถูกโจมตีโดยแฮกเกอร์คนหนึ่ง จนชื่อเสียงที่สร้างมานั้นหายไปในพริบตา ทั้งสองเลยต้องใช้บัญชีสำรอง และสร้างชื่อเสียงไต่เต้าไปสู่ตำนานใหม่ แล้วสำหรับเนื้อเรื่อง 2.0 นั้น นายกเทศมนตรีเมฟลาเวอร์ได้ขอให้ยี่ส่วน พาไวส์และเบลไปฝึกคุมอีเทอร์ที่ไวเฟยเพนินซูล่าพร้อมกับไขปริศนาเรื่องของแคโรอานาอาจารย์ของเฟทอนที่เชื่อว่าได้ตายไปแล้ว แต่กลับถูกค้นพบครั้งล่าสุดที่เลมเนียนฮอลโลซะงั้น Zenless Zone Zero มีความแตกต่างไปจากเกมของ HoYoverse 2 เกมก่อนหน้านั้นอย่างกับคนละโลกเลย เพราะทั้ง Genshin Impact และ Honkai Star Rail การดำเนินเรื่องนั้นจะเป็นการผจญภัยของเรา เราคือตัวเอกที่เข้าไปมีส่วนร่วม แต่ใน Zenless Zone Zero จะคล้ายๆกับ Honkai Impact Third ตรงที่ว่า เรานั้นจะไม่ได้ไปทำภารกิจ เราส่งคนอื่นไปทำภารกิจแทน แต่เฟทอนจะมีตัวตนที่ชัดเจนกว่ากัปตัน เพราะเราได้เห็นตัวละครตัวเป็นๆเลย แถมความสำคัญของ Weiss และ Belle นั้นจะมีเท่าๆกัน ไม่เอ็นเอียงไปตัวไหนตัวหนึ่งเหมือนเกมก่อนหน้านั้นแล้ว การนำเสนอของเกมนี้ก็ต่างจาก Genshin Impact และ Honkai Star Rail อยู่เช่นกัน ตรงที่ว่า Genshin Impact นั้นจะสามารถผจญภัยในเมืองใหญ่ได้แบบอิสระ โดยไม่มีอะไรขวางกั้น ส่วน Honkai Star Rail ก็สามารถผจญภัยได้อิสระเหมือนกัน แต่จะถูกจำกัดเป็นโซนเพื่อให้รู้ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ต่อสู้ หรือตรงไหนเป็นพื้นที่ปลอดภัย แต่ใน Zenless Zone Zero นั้นจะมีสเกลที่เล็กลงไปอย่างมาก โดยจะทำได้แค่เดินเล่นเท่านั้น ในด้านแอนิเมชันของเกมนี้ก็ได้พัฒนาขึ้นมาจาก 2 เกมก่อนหน้านั้นอย่างเห็นได้ชัด การแสดงสีหน้าและท่าทางตัวละครมีความลื่นไหลไปอย่างมาก ไม่ยืนแข็งทื่อเหมือนเกมก่อนหน้านั้นแล้ว จากคลิปที่ผมพูดถึง PlayStation 5 ตอนแรก ผมก็คิดว่าตัวละครมันไม่มี cel shade แต่จริงๆแล้วมันยังเป็น cel shade เหมือนเดิม แต่เส้นจะบางลงมาก แล้ว cutscene ในช่วงอัปเดตหลังๆนี้ก็จะเป็น 30 เฟรม เพราะเดี๋ยวจะหนักเครื่อง ลองคิดดูว่าถ้ามันไม่ลงมือถือแล้วนี่ cutscene มันจะลื่นไหลขนาดไหน แต่อย่างไรก็ตามถึง cutscene ในช่วงหลังๆจะเป็น 30 เฟรม แต่ก็ยังดูลื่นไหลกว่าเกมก่อนหน้านั้นมาก สรุปง่ายๆก็คือ Zenless Zone Zero คือ Honkai Impact Third ที่มีสเกลใหญ่กว่า แต่ก็เป็น Honkai Star Rail ที่มีสเกลที่เล็กลงด้วยเช่นกัน ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า Honkai Impact Third มันเป็นยังไง เลิกเล่นมาหลายปีแล้ว แต่เกมการเล่นของ Zenless Zone Zero นั้นจะมาจาก Honkai Impact Third ทั้งดุ้นเลย ทั้งการทำภารกิจที่แบ่งออกเป็นด่าน ตัวละครที่ออกทำภารกิจได้ 3 ตัว การหลบหลีกและการโต้กลับ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ ก็ได้ทำออกมาได้อย่างลื่นไหลและดูดีมีสไตล์มาก แต่สิ่งที่แตกต่างไปจาก Honkai Impact ก็คือ เมื่อมีช่วงหนึ่งที่เราโจมตีศัตรูจน stun เราจะสามารถที่จะโจมตีเป็นทีม combo ต่อเนื่องได้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนตัวละครแล้วสร้าง combo ได้ต่อได้ทันที การทำภารกิจของเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทอย่างชัดเจน นั่นก็คือเนื้อเรื่อง สำรวจและต่อสู้ แต่ก็ขอบอกตรงๆเลยว่าโหมดทีวีที่พวกคุณไม่ชอบในภารกิจเนื้อเรื่องนี้จะยังอยู่ในภารกิจสำรวจ แล้วก็มี quest หนึ่งที่โคตรดูดเวลาชีวิตเลย แต่ขอไม่พูดดีกว่า และฟีเจอร์พิเศษที่มีเฉพาะบนคอนโซล Next Gen เท่านั้น คนเล่นบน PC อาจจะอิจฉาแน่นอน Ray Tracing จะทำให้เกมมีการสะท้อน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นน้ำขัง วัตถุสะท้อนแสงต่างๆ เช่น โลหะ หรือกระเบื้องทำให้ภาพของเกมนั้นสวยงามขึ้นไปอีกขั้น แต่บางวัตถุกลับไม่สะท้อนซะงั้น แล้วก็ขอแสดงความเสียใจให้กับคนที่มี Xbox Series S ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่มี Ray Tracing โอเคครับที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้คือรวมยอดของตัวเกมทั้งหมด แล้วต่อจากนี้จะเป็นการพูดถึง patch 2.0 อย่างเดียวแล้ว บอกเลยว่าการอัปเดต 2.0 นี้ มีแต่คำว่า แน่น ระบบตัวละครเมืองแผนที่ตัวฟรีมีหมดเลย นับว่าการฉลองครบรอบ 1 ปีของเกมนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในเกมของโฮโยแล้ว เพราะนี่คือการยกเครื่องระบบใหม่หมดเลย จากที่ตอนนั้นเคยโดนบ่นยับ แต่ในอัปเดตนี้ปรับใหม่หมดเลย เริ่มจากอันแรกเลยครับ การเข้า Hollow คราวนี้การเข้า Remnant Hollow จะเป็นระบบ Open World แบบ Honkai Star Rail ที่จะแบ่งพื้นที่เป็นจุดปลอดภัยและจุดปะทะ แถมเมื่อเราเจอศัตรูก็มีเลเวลบอกด้วย Minimap หรือแผนที่ 2D จากเกมและอัปเดตก่อนหน้านั้นได้เลยครับ เพราะว่านี่คือแผนที่ 3 มิติที่มีความตื้นลึกหนาบาง ไม่ใช่ 2 มิติที่แบ่งออกเป็นชั้นๆแล้ว แถมเราก็สามารถหมุนแผนที่ได้ด้วย แล้วมีเพิ่ม UI อีกต่างหาก Shortcut จากที่อยู่มุมขวาล่าง ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงกลางแล้ว Quest ไม่มีเวลาจำกัดในช่วงเริ่มภารกิจ และรวมไปถึงการฟาร์มด้วย พวกคุณน่าจะหงุดหงิดกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าใน 1 วันของเกมนี้ เราจะสามารถฟาร์มได้แค่ 4 รอบ แต่ว่าอัปเดตนี้เราฟาร์มได้เรื่อยๆเลย การเดินทางไปยังเมืองอื่นจะเป็นตารางหลายช่อง ถึงจะมีแค่นี้ แต่ก็เปลี่ยนชีวิตจากหลังตีเป็นหน้ามือได้เลย ตัวละครใหม่ของอัปเดตนี้แค่ได้เล่นผมก็ชอบทันทีเลย นั่นก็คือ NB Original เอ้ย ยี่ส่วนชิฟู ที่เปิดตัวครั้งแรกก็มีชุดใหม่ทันที อย่าง Tales of Ink นักรบมังกรคลาส A อย่างโปก๋วยเตี๋ยว เอ้ย พันยิ่งหูเอกไฟไลซ์ ส่วนช่วงหลังนั้นจะเป็นมนุษย์สัตว์วงอูอีอาอย่างจูฟูฟู และสิ่งที่ผมขอร้องอย่าให้มีมาตลอดตั้งแต่ Genshin Impact ก็ได้มาสักที นั่นก็คือชุดของตัวเอก โดย Wise จะเป็นชุด Soaring Crane และ Delicate Sunlight ของเบล นับว่านี่คือคลิปที่ผมพูดถึงแบบจัดเต็มที่สุดในช่องแล้ว ต้องยอมรับว่า Zenless Zone Zero คือเกมที่ผมอยากพูดถึงตั้งแต่เกมเปิดแล้ว และอัปเดต 2.0 นี้ คือการยกเครื่องระบบใหม่แบบเปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียว สำหรับ Performance ในช่วงแรกที่ผมได้เล่นเกมนี้บน PC ด้วยกราฟิกแบบ Low 720p คอมของผมก็ไม่สามารถเล่นเกมนี้แบบ 60 เฟรมได้อีกต่อไป ถึงจะใช้ Lossless Scaling ช่วย Upscale Frame Rate แค่ไหน แต่ด้วย CPU และการ์ดจอที่กากสัตว์ทำให้ผมต้องเลิกเล่นเกมนี้และเกมอื่นๆบน PC ไป แต่ในตอนนี้ PlayStation 5 ก็ทำให้ผมได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้ง พร้อมกับความละเอียดแบบ 4K แบบ Dynamic และในส่วนของ frame rate เกมนี้ก็เล่น 60 เฟรม แต่จะไม่นิ่งตลอดเวลา เพราะฉาก Lumina Square และพื้นที่ของไวเฟยเพนินซูล่าคือฉากที่กินเครื่องเยอะที่สุดของเกมนี้ และอาจจะเป็นแบบนี้ต่อไปในอนาคต frame rate ที่ได้จาก Lumina Square จะอยู่ที่ 40-50 เฟรม และ 20-40 เฟรมใน Lemnian Hollow แม้ว่าผมจะเล่นบนจอทีวี 1080p ก็ตาม ซึ่งผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าเกมเวอร์ชัน PlayStation 5 นั้นทำมาเพื่อ 4K เท่านั้น แล้วไม่มีการปรับให้เข้ากับความละเอียดอื่นทำให้เกมนี้ถึงจะเล่นด้วยหน้าจอ 720p 1080p หรือ 4K frame rate ที่ออกมานั้นจึงไม่แตกต่างกัน นี่ผมพูดถึง PS5 นะ แล้วก็ขอขอบคุณช่อง No Mask ที่รีวิวเกมนี้บน PlayStation 5 Pro ด้วยนะครับ หายากเหลือเกินกว่าจะเจอ ถึงจะนานแล้วก็เถอะ ด้วยพลังของ PlayStation 5 Pro ทำให้เกมนี้สามารถเล่นด้วยความละเอียด 4K 60 เฟรม ที่ใกล้เคียงกับ Native และ Ray Tracing ที่สะท้อนวัตถุแทบทุกอย่างในฉากด้วย PSSR มีบางคนบอกไว้ว่าเปิด Ray Tracing แล้ว frame rate ตก แต่ผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ น่าจะ patch แล้วแหละ ในตอนนี้ Zenless Zone Zero ได้กลายเป็นเกมที่ผมใช้เวลากับมันมากที่สุดแล้ว เนื่องจาก gameplay ที่รวดเร็ว และหลายส่วนก็ได้พัฒนาขึ้นจากหลายเกมก่อนหน้า จนแทบไม่อยากกลับไปเล่น Genshin Impact และ Honkai Star Rail อีกแล้ว